ทักทายสบายดี พี พี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมช่องบ่าวโตเซโน Channel เด้อพี่น้อง วันนี้บ่าวโตก็ มีโอกาสดีนะพี่น้องเนาะแวะมาเล่นนำอ้ายเพิ่นช่างลี้พาทำ มาเบิ่งครอบครัวเพิ่นแหละพี่น้องแล้วก็ ลูกหลานเนาะเป็นจั่งใดพี่น้อง เห็นได้ยินข่าวว่าเฮ็ดซาเล้งใหม่เด้อพี่น้องเดี๋ยวสิไปลอง ขับขี่เบิ่งพี่น้องเป็นจั่งใดเนาะ บ่าวโตก็ยังบ่เคยขี่จักเทื่อเด้อพี่น้องขี่แบบบังคับซาเล้งนี่ แล้วก็ เดี๋ยวไปเบิ่งในแถวบ้านเพิ่นพู้นแหละพี่น้อง ก็หาฮอดแคมทางพี่น้องเอ้ยแวะถ่ายคลิปหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้องมาพี่น้อง อ่านี่บรรยากาศรอบๆเลยพี่น้อง แคมทาง บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย เพิ่นเริ่มเฮ็ดนาแล้วมาเลยเด้อพี่น้องเขตนี้ ใกล้ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านสังลี เฮ็ดผมแล้ว บ่ได้มาโดนเลยเด้อพี่น้องเอ้ย กันอยู่เนาะทุกคนเนาะ แล้วแล้วบ่นา อ๋อ มาฮอดบ้านน้องเอิงแฟมิลี่ไปเลยเด้อพี่น้อง ใกล้ๆแล้วบ่ไกลปานใด อ๋อน้ำท่วมหมดพี่น้อง อยู่แถวบ้านก็ท่วมคือกันเด้อพี่น้อง โอ้พี่น้องเฮ็ดหยังกันเด้น่ะ <laughs> เฮ็ดจังกันน่ะนะ สักเครื่อง ว้าพากันสักเครื่องพี่น้องน้องแก้ม อายมเพิ่นก็อยู่นี่เนาะ แล้วอายม <laughs> อ่ะไปบ้านสังลี่กันพี่น้องเดี๋ยวจะมาลิ่นนะเพิ่น เห็นยังกันอยู่เด้ว่ะ เงียบเหงาเลยพี่น้องเขตนี้ สงบดีบ่คืออยู่บ้าน อยู่บ้านเนี่ยโอ้ย เสียงผอกเสียงเพลงพี่น้องเนี่ยเวลาเห็นเขาเฮ็ดคลิป ไปอยู่นี่เออ เออคลิปยังก็ออกพี่น้องเสียงดนตรีก็บ่มี เฮ็ดคลิปยังก็สะดวกสบาย ย่านแต่ติดลิขสิทธิ์เด้อพี่น้องเฮ็ดอยู่นั่นน่ะว่า อ่าลูกสังลี่ <laughs> เอ้ย เฮ็ดหยังกันอยู่นี่ฮะ อ่าลูกๆสังลี่พี่น้อง สบายดีลุงป้าเนี่ยเร็ว
ไปป่าลุงสบายดีลุงป่านะอ่า
อืม เฮ็ดหยังกันเดี๋ยวนี้ฮะ นั่งเล่น
สบายดีบ่พี่น้องเอาลูกพี่น้องเลย
<laughs> เอาลูกสังลี่
หนึ่งไปไปหาเฮ็ด
เอ้ยน้องปุยปุ้ย อ่าน้ำท่วมมันเขตนี้เนาะ
อืม
ท่วมหมดพี่น้องน้ำเทศนี่
ตัวบ่ตรงแห้งบ่บ้านเนาะ
แห้งอยู่ได้ตกหมดคืนหมดแล้ว สอดแจ้ง อ๋อพี่น้องน้ำท่วมหมด เงียบคักแค่นี้พี่น้อง เอาพี่ร่างหนึ่งไปใส่ซะบ่เห็นบ่
หาอยู่หากิน
หาอยู่หากิน อ่าสั่งรีเพิ่น
เอาลูกพี่น้อง
อ่าได้ซาเล้งใหม่เด้อพี่น้อง สั่งรีพาทำ ตัวใดนี่ซาเล้งนี่ ฮะ
วัน
สี่แสนห้า สี่พันห้า ล้านปลายไปแล้วนี่สองล้านผมไปจัง สองล้านปลายพี่น้องป้าเถอะ เดี๋ยวว่าเอารุ่นแบบถอดเข่าถอดออกบ่มีบ่
คือกันได้คือกัน
ทิ้งเพลง
ถอดเข่าถอดออกได้คือกันนี่นี่กะ
นั่นนี่ประตูมันจะมี
อืม มีประตูอีกบ่ ใส่เบิ่งดูฮะ
ประตูประตูวันเดี๋ยวมีประตู
เออ มีอยู่บ่น้ำมันนี่สิลองขับแถวเดินนี่
มีเดียว
นี่หน่อยเดียว
ดูใช่หรือว่าหน่อยหนึ่ง
เบิ่งสิลองขับเบิ่งพี่น้องสิขับได้อยู่บ่พี่น้อง ขับเบิ่งในเดินนี่เนาะ ขับยากเนาะอ๋อโธ่ ว่ายากเลยไปตักปีนเนาะลึกเลยนี่ ว้าแข็งเลย แข็งอะไรพี่น้องเลย ไปตักปีน
ทำทำขับทุกอย่าง พ่อพ่อแก่ ดูดูดู ทางหลังบัดนี้ก็เขามาซอย
อ๋อคอแข็งอะไรพี่น้องเลย
ให้บอกแข่งเจ้าก็บอก
คอแข็งอะไรพี่น้องครับยากเลยพี่น้องเลยติดซาเล้งนี่ คิดว่าสิขับง่ายบ่ได้ง่าย
เอาอย่าเอาขาข้ามลงมันก็มีแนว
ยากนะพี่น้อง สังลีบ่ได้เรียนครับบ่
ขับได้แล้วนั่นแต่ว่าแล้ว
ปกติเขาเขาติดอยู่นั่นบ่มันยังคือรู้สึกว่ามันยังเงี่ยงๆเนาะ
อ้าวปู่เรามานั่น
อืม
ไอ้แม่นะ
เนี่ยนี่มักมี่มาใช้นี่
นี่อันนี้ มาเกี่ยวในในในมัน
โอ
มาดี้ป่าลุง
แล้วมักมี่มาอันนั้นบ่ปลูกเองบ่โยมเรือซื้อเอานี่
เออตัวนี้ซื้อ
ซื้อบ่หน่วยเท่าไหร่นี่
กูจะฟัน
มันคนสิบพันกีบสิบห้านี่แหละ
มักมี่นี่ไร
กูจะฟัน
ป๊าโธ่เขาไปขายอยู่ในน้อยๆได้ขายในนั้นเป็นธงสิบพันน่ะ
มีหนัง พี่น้อง แม่นแล้วก็ นั่งขายอยู่ตลาดก็ขายเป็นเสียงมันเสียงเนาะ โอ้มันมีบ้านเฮาก็พอได้อันนี้โย
อืม
บีมันเฮาหมอน มันเป็นแต่ที่ค่ะ แต่ที่นะ มันเป็นแบบ
เป็นตาอยากนำเด้ปะ
นี้
หยุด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 
หยุดกันเด้อเอายามเพิ่นพาก่อน
เห็นเขาเจ้าขายอยู่ตลาด เลย
เขาขายอยู่ตลาดบอกอัน
นี่เนาะ
เป็นป่าป่าเจ็ดเดือน
อืม
ว้าวมือขึ้นกว่า
สั่งลี่
ขายอยู่ตลาดว่า ทำซ่อง
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เอาบิบิบัดนี้กินรถบัดนี้ยอมพาเลย
นี่กินก่อนกัน นี่
ต้องใส่ตลอดบ่น้ำนี่
ฮอดมันยางเด้
อืม
ต้อง เฮ็ดนี่ได้ ถ้าปาดประตำเลือบตำซ่องเด้
อืม
ปาดละโลเลยในบ่ต้อง ที่ไว้เด้อในมันเด้อ
จงเมียนให้แม่เขาเด้อ
ต้ม ตากแดดทอด
ลายมันต้มตากแดดมันเลย
ต้ม แล้วก็ตากแดดแล้วมาทอด
เอาทอด
อืม กิน
ป้าโธ่พี่น้องมีแต่ตอนใหญ่ๆพี่น้องหมักมี่ อายมมันซื้อเด้อพี่น้อง
ตรงนี้ก็คือกันคือบักมี่
นี่ป้าโธ่ แต่ลูกใหญ่ๆ
ไงไงเงย ไงจี กูนุ่มเล่า มีหมักมี่ภาษียาคูไว้ ตายแล้วภาษี โอ้โหเชียว เชียว
อ่าโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวโตก็ขอจบขอลา พี พี เอฟ ซี ไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ได้กับพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้อง
อ่าสังลี่เพิ่นพี่น้อง แวะมาเล่น
เอาลูกพี่น้องเลย
เล่นน้ำอ้ายเพิ่นพี่น้องมื้อนี้ก็มาเบิ่งซาเล้งกันแหล้วว่าเขาเฮ็ดไปได้แบบใดพี่น้องเอ้ย
น้องโตกับสิเสียมเฮ็ดคือกันบ่
ว่าอยู่ถ้ามนเก่าก่อนจัก
<laughs> เสียัดายเลย
สี่ห้าปีก่อนพี่น้องยังใส่ซาเล้งเนาะ
รถเก่าเด้ได้
แต่ว่ารถใหม่ๆก็บ่อยากใส่ปานใดพี่น้องเพราะว่าเขาเสื่อมแบบมันเนี่ย
เสีย
เสียรถพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
แต่ก็เดินทางไกลบ่ได้นะเขาในเมืองนี่
ได้คือกัน
ได้อยู่แต่มันแบบมันขี่กันไปแบบ
ก็ต้องคอยขี่คอยระวังเอา
คอยขี่อะไรพี่น้อง
มันคือส่วนตัวได้รถ
แม่นแหละพี่น้องก็บ่คือรถแบบนี้เนาะ
อืม
แบบประตูขี่มันจะง่ายกว่าพี่น้อง เอาในได้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ พี พี เอฟ ซี ทุกคน ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเบิ่งให้เป็นกำลังใจพี่น้อง บ่ปาบ่ถิ่มเนาะพี่น้อง เอา สบายดีพี่น้อง
บ๊ายบายพี่น้อง
<laughs> พบกันคลิปหน้าเด้อ